สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้านะคะ กับ VIP บ่ายประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 65 วันเสาร์แล้วเด้อวันนี้ ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 นะคะ 90 92 93 96 20 23 21 23 26 30 31 33 36 39 ต่อเด้อ 60 62 63 64 236 630 926 033 364 นะ จับคู่ก็ 9229 9339 9669 6336 6226 นะ หรือจะจับคู่ตรงนี้ก็ได้เด้อ 963 26 263 293 ซื้อตรงนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ มันเป็นแค่สัตว์แห่งตัวเลขเป็นแนวทางเฉยๆนะ ต่อไปนี้ก็ EVIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 5 ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 นะคะ 70 71 74 75 78 50 52 5 7 5 8 5 9 80 81 82 85 86 87 89 10 12 13 15 17 19 758 082 471 689 759 755 7711 7788 785 58 เด้อจับคู่ตรงนี้หรือจะจับ 3 ตัวตรงนี้นี่ 175 578 718 หรือ 7178 ก็ได้เด้อ 185 หรือ 518 585 ก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ถ้ามันจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด้อ 77558811 นะ หรือจะจับหัวมันซื้อนี่ 185 581 758 751 เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ ง่ายๆสั้นๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยเด้อ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ